สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะที่ครูรสอยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่ากรณีที่ลูกค้าตัวแข็งปวดมากเนี่ยเราจะดูแลลูกค้าอย่างไร เพราะว่าเวลาที่ลูกค้ามาหาเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการที่มาแล้ว แล้วก็เวลาที่เราดูแลนะคะทำยังไงลูกค้าถึงจะอยู่กับเรา วันนี้ครูให้ดูแป๊บหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นดูวิธีครูนวดนะคะ ครูจะเน้นที่เท้านะคะ เพราะว่า ลูกค้าจะ เทสเราดูเราตั้งแต่ที่เราเริ่มนวดที่เท้าแล้วค่ะ แล้วก็การตรวจร่างกายก็สำคัญมาก ยิ่งถ้าใครเนี่ยรู้จักวิธีการนวดที่เท้าแล้วหาจุดเจ็บ จุดที่มีปัญหาของลูกค้าได้เนี่ยลูกค้าจะรักเราแล้วก็ลูกค้าจะศรัทธาเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งใครที่สามารถมีเขาเรียกว่ามีพลังวิเศษนะ ที่แบบเวลาเรานวดเสร็จลูกค้าเนี่ยสามารถแบบ ประสาทสัมผัสเนี่ย ฟุ้งไปที่หูที่ศีรษะลูกค้าเนี่ย ลูกค้าจะประทับใจนะคะครูจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็ให้ลูกค้าเห็น ดังนั้นลูกค้าตัวแข็งมากเนี่ยครูจะบอกวิธีทำทุกคนเห็นวางคิดเส้นครูใช่ไหมคะ ครูวางคิดเส้นไว้4อัน ปกติครูบอกพนักงานหรือว่าเพื่อนคนอื่นๆนะคะ ว่าเวลานวดเนี่ยใช้แค่2อันก็พอนะคะ ดังนั้นลูกค้าเนี่ยพอเขาได้รู้ว่าเรานวดแบบไหนอย่างไรเสร็จแล้วนะ ลูกค้าก็จะปล่อยวางแล้วก็จะรีแลกซ์นะคะ เพราะฉะนั้นในการนวดแบบนี้นะคะครูอยากบอกว่า ใครๆก็ทำได้ แต่ใครล่ะจะทำได้ดีและลูกค้าประทับใจ เนื่องจากว่าถ้าเราตัวเล็กลูกค้าตัวโตนะคะ ให้เราเนี่ยค่อยๆกดแล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำไมถึงนับ 10 เพราะว่าการที่เรานับ 10 เนี่ยมันทำให้เส้นเลือดระบบการไหลเวียนเลือดเนี่ย ดีขึ้นนะคะ ผลลัพธ์จากการนวดนะคะจะดีขึ้น ดังนั้นสิ่งนี้ให้ทำช้าๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วมันดีกับตัวเราด้วย ถ้าเรามี position แบบตั้งฉากนะคะ ตั้งฉากดูนะคะ เวลาครูทำเนี่ย ครูจะทำแบบตั้งฉากแล้วก็จะไม่รีบนะคะ เนี่ยค่ะ ถามว่าครูไม่ได้นวดแตกต่างจากพวกเราเลย แต่ครูเน้นค่ะ เน้นให้ถูกจุดแล้วก็ช้าแล้วก็หนักแล้วก็หน่วงค่ะ ภาพและเสียงชัดไหมคะ ตอบครูหน่อยได้ไหมคะ นะคะ อันนี้คือถ้าใครเนี่ย จำรูปแบบที่ครูทำนะคะแล้วก็ไปลองนวดดูนะคะ นวดให้สามีหรือว่านวดให้เพื่อน แล้วให้เขาวิจารณ์ แล้วก็ปรับเรื่องของน้ำหนัก แล้วทีเนี้ยเราเอาวางคิดซึ่นวางไว้แบบนี้เลยค่ะ4ชิ้นนะคะ4ชิ้นเลย ดังนั้นจะช่วยได้ในกรณีคนที่ไม่มีอินฟราเรดซาวน่านะคะ แล้วเวลาช่วงที่วางเนี่ยเราก็ทำงานตรงส่วนอื่นนี่ค่ะคือความทุ่นและได้ประโยชน์ทำส่วนอื่นนะคะโดยที่บริเวณตรงนี้ ทำไมครูเน้นตรงนี้คะเพราะว่าตรงนี้เวลาลูกค้านั่งไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว เส้นตรงนี้จะตึงแล้วลูกค้าจะรู้สึกทันทีค่ะนะคะ เนี่ยค่ะกดแล้วก็โยกนะคะแล้วมือเนี่ยกดไว้ตรงนี้คือได้ทีเดียวหลายๆจุดเลยนะคะแล้วก็โยกนะคะสลับข้างนะคะ ดังนั้นลูกค้าจะรู้สึกสัมผัสว่าเบาและก็สบาย นะคะเพราะว่าตรงเนี้ยน้อยคนนักที่จะได้รับการนวด แล้วก็จะได้รับการนวดที่แบบเน้นๆเพราะฉะนั้นใครอยากให้ลูกค้าผู้ชายเนี่ยหรือลูกค้าที่นั่งทำงานบ่อยๆในออฟฟิศรู้สึกดีขึ้นให้เรา ทำตรงนี้นะคะให้นิ่งแล้วก็นาน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โดยใช้เข่าช่วยเพราะว่าถ้าน้ำหนักเราไม่ถึงนะ ถ้าน้ำหนักเราไม่ถึงให้ทำเช่นนี้ค่ะนะ แล้วก็การนวดตรงบริเวณที่บริเวณลำต้นขานี่ก็เช่นกันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เวลาที่เรานวดถ้าใช้มือก็ใช้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าใช้มือใช้ได้ค่ะแต่ว่า เราจะได้รู้แล้วก็สัมผัสได้เห็นว่าตรงไหนตึงตรงไหนเป็นก้อนนะคะตรงไหนลูกค้าเจ็บ อันนี้ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกดีครูทำนี้ค่ะฝ่าเท้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครูใช้เลยนะคะ1 2 3 4 5 7 8 9 10กดแล้วก็ดันออก กดแล้วก็ดันออกค่ะนะคะ แบบนี้ลูกค้าจะรู้สึกแซ่บกว่านะคะ แล้วลูกค้ารายนี้เขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่า มานวดร้านเธอแล้วเนี่ยไม่อยากไปร้านอื่นเลยโรสช่วงที่เธอหยุดเนี่ยฉันไปนวดที่อื่นๆแล้วฉันมองว่าฉันอยากมานวดกับเธอมากที่สุด เพราะว่าอะไรทราบไหมคะคือลูกค้ารักเรา ลูกค้าไว้ใจเราเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมนะคะ ทำให้ลูกค้ารักแล้วก็ไว้ใจนะคะ ถามว่าเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่มีวามคิดซึ่นเนี่ยอย่าลืมรีบสั่งเลยนะคะกับคุณมาดามจันนะคะเนี่ยเห็นไหมมันแนบไปกับลำตัวได้เลย นะคะ แล้วก็ช่วงที่เรารอเห็นไหมคะเราก็ทำส่วนอื่นได้ก่อนแบบเนี้ยเขาเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มเวลา ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าคุ้มกับเงินที่จ่ายไปนะคะ ครูให้ดูวิธีการวางที่เส้นในกรณีที่ลูกค้าปวดมากๆเราอย่าเพิ่งไปนวดอย่าเพิ่งไปแตะบริเวณที่ลูกค้าปวดมากๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนครูจะไม่ค่อยเห็นนะว่าพวกเราคอมเมนต์ว่าอะไรครูอยากให้ดูเทคนิคง่ายๆว่าทำยังไงลูกค้าถึงจะประทับใจแล้วก็ นวดแบบไหนลูกค้าถึงจะอยู่กับเราแม้ว่าเราราคาจะสูงแต่ลูกค้าก็ตัดสินใจมานวดที่ร้านเรา คือลูกค้าเขาไม่ได้กลัวที่ราคาสูงนะคะ เขากลัวว่าไปแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มกับเงินที่เขาจ่ายไปต่างหาก แล้วพอเขารู้ว่ามาหาครูโรสแล้วเนี่ยคุ้ม ลูกค้าเขาก็มาค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปหวงความคิดซึ่นอย่าไปหวง อุปกรณ์ในการช่วยเหลือลูกค้านะคะ มีอะไรก็เอามาดูแลลูกค้าแล้วก็ลูกค้าเขาจะเห็นถึงผลลัพธ์นะคะ เรายิ่งลูกค้าน้ำหนักเยอะๆเราก็สามารถทำให้ลูกค้าพึงพอใจได้โดยการที่เราเนี่ย ใช้หลักในการที่เราเรียนมาว่าถ้าเราเจอลูกค้าที่ตัวโตเราต้องพยายามตั้งฉาก 90 องศา ทราบไหมคะว่าลูกค้าบอกว่าอย่างไร ลูกค้าบอกว่ามานวดแล้วเนี่ย รู้สึกเลยว่าความแตกต่างน้ำหนักที่ลงนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยที่เขาเคยปวดและบาดเจ็บอยู่เนี่ย หายแล้วก็ดีขึ้นได้นานนะคะถามว่าจะหายไปเลยไหมไม่หรอกค่ะเราต้องบอกลูกค้าตามความจริงว่าการนวดเนี่ยช่วยได้บรรเทาได้ แต่กว่าจะหายก็คงต้องใช้เวลาและก็ความสม่ำเสมอนะคะ เวลาตอบลูกค้าเนี่ยเราต้องรู้จักเทคนิคในการตอบนะคะ แบบนี้ใช้มือก่อนพอใช้มือเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตรงไหนเป็นก้อนตรงไหนตึงแล้วตรงไหนที่เป็นส่วนที่แข็งมากๆเราจะได้จัดการถูก แล้วก็เวลานั้นนะเราก็ใช้ฝ่าเท้าเราช่วยนะคะแล้วเวลาทำเนี่ยเราก็ต้องโยกด้วยเพื่อที่เราจะไม่เดี้ยงนะคะ เนี่ยค่ะโดยเฉพาะบริเวณนี้นะลูกค้าสบาย ลองไปนวดให้สามีที่บ้านดูนะคะการทำอย่างนี้ ยังไม่ได้นวดเลยลูกค้าก็ชอบแล้วค่ะ เนี่ยลูกค้าจะรู้สึกทันทีว่าคุ้มนะคะแล้วเส้นลูกค้าจะตึงมากๆเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะลงมือนวดหลังเนี่ยเราควรวอร์มตรงบริเวณส่วนนี้ก่อนนะคะ ทุกคนคิดดูสิพอครูวอร์มอย่างนี้เสร็จแล้วนะ พอครูวางเสร็จแล้วนะครูก็จะมานวดตรงนี้ค่ะ ครูก็จะมานวดตรงบริเวณหลังแล้วเวลาครูมานวดบริเวณหลังครูก็วางอย่างนี้ค่ะ ลูกค้าจะไม่รักครูโรสได้ยังไงเนี่ย สี่อันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น พี่น้องคะ การที่เราใช้ warm therapy ช่วยลูกค้าเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าประทับใจแล้วทำให้เราเนี่ย ลูกค้าเนี่ยไม่ต่อรองราคา นะคะแล้วครูก็นวดหลังเหมือนที่พวกเรานวด โอเคไหมคะวันนี้ครูมาเน้นการใช้ warm คิดซึ่นแล้วก็การนวดคนที่มีอาการปวดหลังมากๆแล้วเวลานวดนะ อย่าด่วนใส่น้ำมันเช็คก่อน เช็คก่อนค่ะเช็คก่อนว่าลูกค้าบาดเจ็บตรงไหนตึงตรงไหนนะคะ อย่าเพิ่งด่วนใส่น้ำมันโดยการที่เราลูบแล้วดูก่อนนะคะเน้นแล้วดู ดูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำทีละข้างถ้าใครตัวเล็กเหมือนครูก็ขึ้นมาอยู่บนเตียงเหมือนครูได้เลยค่ะ แล้วก็เวลานั้นให้ทำแบบนี้ค่ะดู ทำแบบเต็มที่ค่ะ กดเข้าไป90องศาในฐานะที่เราตัวเล็กนะเราจะได้ไม่เดี้ยงนะ เนี่ยค่ะ ลูบไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราเช็คแล้วตามขอบสะบักแล้วนะคะตามกล้ามเนื้อแล้วนะคะก็ให้เรามาเริ่มมาที่ ใช้ขอบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบนี้ค่ะไล่ติดกันนะ1เซนก็คือ1เซนนะคะเนี่ยอย่าขี้เกียจนะคะเวลาทำต้องทำถี่ๆนะคะเพื่อ บริเวณขอบของกระดูกไขสันหลังนี่นะลูกค้าจะรู้สึกสบายแล้วจะรู้สึกนวดแซบนะคะเนี่ยค่ะ ลูกค้าจะไม่รักครูยังไงนวดแบบ <laughs> ภาษาลาวนวดแบบเอาเป็นเอาตายนะบ่ตายเด้อ <laughs> เนี่ยค่ะก็ทำแบบนี้นะครูก็ไม่ได้ทำแตกต่างกันเลยนะ แต่ว่าครูต้องเน้นนะเอาแต่ละส่วนเนี่ยเอาให้เนี่ยบริเวณตรงเนี้ย เขาเรียกว่า limbic ตรงเนี้ยตรง lymphatic เนี่ยตรงเนี้ยค่ะเราก็นวดให้ลูกค้าด้วย จกแล้วก็จับเต็มที่นะคะแบบเนี้ยค่ะ ทำทีละข้างจนลูกค้าเบาไปข้างหนึ่งเลยค่ะนะแล้วลูกค้าจะบอกว่าเมื่อไหร่จะไปอีกข้างอย่างเงี้ยค่ะทำให้ลูกค้าอยากมานวดแล้วก็ลูกค้าอยากหาย เนี่ยค่ะ เพราะว่าสะบักตึงสะบักจมสะบักติดสะบักปวดเนี่ยมีแทบทุกคน นะคะ เสร็จแล้วพอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วเนาะเราก็ยังไม่ใส่น้ำมันเราก็ใช้ศอกเราดูสิ ศอกเราค่อยๆรีดมีแรงมีแรงลองให้พนักงานที่ร้านทำให้ดูนะคะแบบนี้ค่ะ คือตั้งแต่ลูบกดจุดตึงเหยียดแล้วก็นวด3ลำดับขั้นแบบเนี้ย ลูกค้าจะไม่สบายได้ยังไงอะพวกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ตัวเล็กก็สามารถทำให้ลูกค้าเนี่ย ดีขึ้นได้นะ คุณนวดแบบเนี้ย1 ชั่วโมง99 ไอโลค่ะ เนี่ย ก็คือเขาเรียกว่า NuadThai บวกกับผสมนวดสปอร์ตแล้วก็ deep tissue ไปด้วยกัน เนี่ยลูกค้านะหลังแข็งๆเนี่ยยุบแล้วค่ะ ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ทำแบบนี้นะเน้นเอาทีละข้างเส้นหนึ่งเส้นสอง ให้แบบแจ่มไปเลยนะ ถ้าแจ่มข้างนึงแล้วลูกค้าไม่ดูเราละเราก็สามารถลุยต่อไปได้เลยนะคะ โอเคขออนุญาตจบไลฟ์แล้วนะฝากพวกเราแชร์ด้วยทำบุญแบ่งปันบุญแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ